กูงานบวชกูบวชไม่ต้องนี้ต้องหลับจังแก้เฮ้ยจริงป่ะเนี่ยเออบนงานนี้มึงติดบนเอาอยู่มันแฉะ่าเออเนี่ยแต่กูยังหาพี่พาดไม่ได้เลยเพื่อนเอาหาผู้ที่บ้านคุณพี่พาดั้งบ้านจริงป่ะเนี่ยพอถึงร้านแม่ตีทุ่มเออไอตีของเออน้องสาวตีชิงเออพี่สาวก็ตีชิงเออสาวเี๋พี่สาวมันต้องสาวเป็นผมเพียรนันแล้วมันใช่ไหมเนี่ยเออมาคุบวชมาเนี่ยมาลูกเดี๋ยวกูตีคนเดียวได้คกูตีกูเดียวได้นะอาเลย กรดีต้องมาจะทำการลังแก้บนในสถานที่ที่เดิมบนบนานศาลสาวไปที่จังหวัดนครศรีธรรมยาแต่ว่ามาลังแก้บนที่จังหวัดเพชรบุรีให้พ่อของเขากลับมาได้แล้วพ่อไปไหนละ่ะพ่อหลงป่าตอนนี้พ่อไปเดินป่าแล้วพ่อกลง,ลง่มสเออไะหลงุ่มสาวอ่ะ่พไรวะสาวเมืองเลยกลุ่มสาวหลงนะ

มาเลโอ้ยผ่าน้วมาเลงีครคะมตคนนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยใคสั่งได้เลยเธอเธอชอเราหรืาเธอสั่งก็นากนั้นไม่เาไม่อบตีหนักมาคุยใส่ลายนอนด้เจ้านได้กันเผลอนอนแล้วจะบวมบวมหงาย